สอนพ่อเล่นคอมสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมเนี่ยย้ายที่พักมาใหม่นะครับซึ่งตอนนี้แบบห้องก็โล่งมากเลยนะเนี่ยดูนะ นี่นะฮะยังไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ย ตอนผมอยู่ห้องเดิมเนี่ยนะครับ คือผมก็จะเล่นคอมแล้วก็ทำงานอะไรเนี่ยบนโต๊ะญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมปวดหลังมากนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจสั่งโต๊ะตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับ มาจาก Shopee นะครับ ราคา 150 บาทนะครับซึ่งมันถูกมากนะครับ แล้วก็ที่ตัดสินใจสั่งเพราะว่าดูจากในรูปเนี่ยแล้วมันแบบให้มันดูตัวใหญ่นะ แต่พอเห็นของจริงเนี่ยผมรู้สึกว่าตกใจนะเฮ้ยทำไมมันแค่นี้เองวะ <laughs> มันแค่นี้เองวะซึ่งถ้าเป็นในรูปเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันดูตัวใหญ่นะแล้วแบบมันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอวะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบกันนะครับ วันนี้ มันใช่เหรอวะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเอาออกมาจากกล่องดูก่อนนะครับ เฮ้ยทุกคนครับเชื่อไหมครับ มันหมดแล้วครับ มันมีแค่นี้เว้ย มีแค่ไม้1ชิ้นนะครับ แล้วก็ไอ้ชิ้นใหญ่นี่อีก1ชิ้น แสดงว่ามันก็คงจะกว้างแค่ประมาณนี้แหละนะครับ กว้างแค่ไม้ชิ้นนี้แหละนะครับ เนี่ย โอ้โห อะไรวะ เล็กกว่าโต๊ะญี่ปุ่นกูอีก <laughs> แล้วก็มีเหล็กมาให้อันนี้นะครับ นี่เป็นขามันนะครับ เบามากครับ <laughs> เบามาก แล้วก็มีน็อตมาให้นะครับ โอ้เอาโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับ ไปเลย แล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ มาดูกันครับ ผลงานก็คือ แม่งเอ้ยโคตรเชี่ยเลย <laughs> โคตรไม่คุ้มเลยนะครับ แบบว่าแบบ โอ้โห เสียดายเงินมากๆเลยนะครับ คือแบบดูครับ ดูคุณดูเทียบกับโต๊ะญี่ปุ่นนี่ครับ สูงกว่ากันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ดูครับ วัสดุแบบ ไม่แข็งแรงเลยครับ พร้อมจะหักได้ตลอดเวลาเลยครับ ทุกอย่างพร้อมจะหักได้ตลอดเวลา นี่นะครับ แถมไอ้น็อตตัวนี้เนี่ยนะครับ คือแบบเขาเจาะมาไม่ดีครับ พอเราขันคือมันขันเข้าไม่ได้นะ ทีนี้เราหัวมันหวานไปแล้วเขาเรียกอะไรหัวมันพังไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องเอาตัวน็อตใหญ่มาเจาะนะครับ ก็อยู่นะ แต่ผลที่ได้คืออย่างนี้ครับ คือมันต้องเจาะให้ทะลุขึ้นมาด้านบนอย่างนี้ครับ เนี่ยมันถึงจะอยู่นะครับ แล้วแบบจะวางอะไรอ่ะ โอ้โห อ่อนมาก ห่วยมากครับ ห่วยมาก สุดยอดครับ อันนี้เดี๋ยวคงเอากระดาษทรายมาลบเอานะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็อย่าไปซื้อนะครับ <laughs> ผมไม่โคตรโง่อะแต่รีวิวแบบโคตรดีอ่ะ ไม่รู้ก็ทำไมเขารีวิวดีอย่างเลย ดูครับ เดี๋ยวเราลองเอาโน้ตบุ๊กมาวางดูนะครับ นี่ครับ อ่ะ ก็วางได้หนึ่งตัวอยู่นะ แต่คือแบบมันได้ตัวเดียวพอดีไง แล้วแบบ แล้วดูขาดิ <laughs> โน้ตบุ๊กแม่งจะตกไปพังเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะ นะครับ ก็คงจะไปวางแถวนั้นแหละนะครับ ตั้งของอะไรเงี้ย รู้งี้แม่งเอาเงินแบบไปซื้อไม้มาทำเองดีกว่านะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้นะ อะไรวะเนี่ย รีวิวเหรอหรืออะไรไม่รู้ นะครับ สอนพ่อเล่นคอมก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ